ย้อนกลับไปเมื่อ 63 ปีที่แล้ว วันที่ 1 กุมภาพันธ์ ค.ศ. 1957 เรือ SS Edmund fitzgerald ของบริษัท Northwestern Mutual Insurance Company ได้ถูกสร้างขึ้น ในตอนนั้นถือว่าเป็นเรือบรรทุกสินค้าที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยสร้างมาในอเมริกาเหนือ โดยมีความยาวของเรือ 729 ฟุต สามารถรับน้ำหนักบรรทุกได้ 25,400 ตัน งบประมาณในการสร้างเรือสูงถึง 8,400,000 เหรียญสหรัฐ ซึ่งถือว่าสูงมากในสมัยนั้น ชื่อของเรือตั้งตามชื่อประธานบริษัทผู้สร้าง เรือ Edmund fitzgerald ออกเดินทางรับส่งสินค้าครั้งแรก ในวันที่ 24 กันยายน ปีค.ศ. 1958 โดยภารกิจหลักของเรือคือขนส่งแร่ทาคอนไนต์ วัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตเหล็กกล้าให้กับโรงงานใกล้กับเมืองดีทรอยต์และโตเลโต รัฐโอไฮโอ ด้วยความยิ่งใหญ่อลังการ เรือ Edmund fitzgerald จึงได้รับความสนใจจากผู้คนอย่างมาก ทุกครั้งที่เทียบท่าหรือแล่นผ่าน จะมีผู้คนมากมายมารอดูด้วยความตื่นเต้น Edmund fitzgerald ได้รับการตั้งชื่อจากผู้คนอีกหลายชื่อ เช่น Queen of the Great Lakes หรือ The Toledo Express เรือ Edmund fitzgerald ครองความยิ่งใหญ่มาถึง 17 ปี จนกระทั่งมาถึงการเดินทางครั้งสุดท้าย เหตุการณ์เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน ค.ศ. 1975 เวลาประมาณ 14:30 น.ที่ท่าเรือรถไฟเบอร์ลิงตันเหนือ หมายเลข 1 ซูพีเรีย วิสคอนซิน ควบคุมเรือโดยกัปตันเออร์เนส เอ็ม แม็กเซเร ในครั้งนั้นเรือได้บรรทุกเมทาโคไนต์หนักถึง 26,116 ตัน พร้อมลูกเรือทั้งหมด 29 คน โดยเป็นการขนส่งสินค้าไปที่ไซด์ไอแลนด์ใกล้กับดีทรอยต์ มิชิแกน ระหว่างการเดินเรือมีการพยากรณ์อากาศว่าจะเกิดพายุรุนแรงในเส้นทางขนส่ง และมีคำแนะนำว่าควรเลี่ยงเส้นทางที่มีพายุและใช้ทางอ้อม หรือให้หยุดเที่ยวขนส่งนี้ไปก่อน แต่กัปตันเรือต้องการเดินเรือต่อไป เพื่อไม่ให้เสียเที่ยวขนส่ง จึงยืนยันว่าจะฝ่าพายุไปให้ได้ และสั่งให้ใช้เส้นทางเดิม บรรดาลูกเรือทั้งหมดก็ไม่อาจทัดทานได้ แล้วในเวลาต่อมาสภาพอากาศก็เลวร้าย ตามคำพยากรณ์อากาศจริงๆ เรือ Edmund fitzgerald ต้องเผชิญกับลมแรงระดับใกล้เคียงกับเฮอริเคน และคลื่นยักษ์สูงถึง 35 ฟุต หรือ 11 เมตร วันที่ 10 พฤศจิกายน ค.ศ. 1975 เวลาตี 2 เรือได้รายงานไปยังภาคพื้นดินว่ากำลังฝ่าพายุอันร้ายแรงเกินกว่าที่เรือจะต้านได้ เวลาประมาณตี 5 เรือก็ได้ขาดการติดต่อไปอย่างสิ้นเชิงไม่สามารถสื่อสารใดๆได้เลย เวลา 7:30 น.เรือ Edmund fitzgerald ก็ได้อับปางลงกลางพายุพร้อมลูกเรือเสียชีวิตทั้งหมด 29 คน จนกระทั่งอีก 4 วันต่อมาจึงได้มีการยืนยันว่าค้นพบซากเรือที่จมลงสู่ใต้มหาสมุทร แต่ก็ไม่ได้มีการกู้ซากเรือหรือร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมา เนื่องจากน้ำทะเลมีความลึกมาก อุบัติเหตุในครั้งนั้นถือเป็นโศกนาฏกรรมครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา มีผู้แต่งเพลงเพื่อไว้อาลัยให้แก่เหตุการณ์นั้น ชื่อเพลงว่า The Wreck of the Edmund Fitzgerald ขับร้องโดย Gordon Lightfoot ซึ่งเป็นเพลงที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักจนถึงปัจจุบัน ต่อมาในปีค.ศ. 1995 ได้มีความพยายามในการกู้ซากระฆังเรือและอุปกรณ์บางอย่างขึ้นมา และได้มีการบันทึกภาพและวิดีโอขณะปฏิบัติการไว้ด้วย ปัจจุบันระฆังและอุปกรณ์ต่างๆเก็บรักษาและแสดงไว้ในพิพิธภัณฑ์ Great Lake Shipwreck ในรัฐมิชิแกน ประเทศสหรัฐอเมริกา ในปีค.ศ. 2018 ตำนานของเรือ Edmund fitzgerald ได้ถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อเทรเวอร์ เฮนเดอร์สันได้โพสต์ภาพของเขาลง Instagram เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน ค.ศ. 2018 ในภาพเป็นซากของเรือสีขาวลำหนึ่งที่จมอยู่ใต้ทะเลลึก มีแสงไฟสาดส่องเข้าไปในลำเรือ ด้านข้างของเรือมีตัวอักษรเขียนติดว่า fitzgerald ในเรือพบสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดคล้ายมนุษย์ร่างหนึ่งยืนอยู่ตรงประตู เขาคนนั้นมีร่างกายที่ขาวซีด หน้าตาบิดเบี้ยว อ้าปากกว้าง ดูแล้วน่าสยดสยอง หลังจากเขาโพสต์ภาพลงไป ก็มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมาย บางก็ว่าสิ่งที่เห็นนั้นน่าจะเป็นชายคนใดคนหนึ่งใน 29 คนที่เสียชีวิตจากเหตุเรืออับปางครั้งนั้น เขาอาจต้องการมาบอกว่าไม่อยากอยู่ใต้ก้นทะเลที่หนาวเหน็บนี้อีกแล้ว ขอให้กู้ร่างของพวกเขากลับขึ้นไปบนฝั่งด้วย ก็เป็นได้ และนี่ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานเรือ Edmund fitzgerald Ghost หากใครมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถแลกเปลี่ยนบอกกล่าวกันได้นะคะ ใครอยากฟังเพลง The Wreck of the Edmund Fitzgerald สามารถดูที่ลิงก์ใต้ description นะคะ หลังจบคลิปกดติดตามเพจ Art and Play วาดเล่นเป็นเรื่อง เพื่อดูภาพสวยๆจากช่องของเราค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย